กราบสวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรสวิปทีวีนะฮะทุกคนครับวันนี้ต้องบอกว่าทำไมเราถึงมาเปิดช่องในรูปแบบนี้นะเพราะว่าคอมเนี่ยที่เราโชว์อยู่ตรงเนี้ยเป็นคอมสำรองของผมนะครับ และผมนะทำไมช่วงนี้ถึงลงคลิปแบบไม่มีกิมมิคไม่มีเรื่องของใส่เฟก ใส่ sound ที่ดีหรือใส่ซับในคลิปเลยครับพี่เพราะว่าคอมหลักของผมเนี่ยมันมีปัญหา นี่ครับอันนี้คือเป็นคอมสำรองของผมนะนี่คือ ซี พี ยู ที่แบบเก่าๆเลยนะ นี่สเปคข้างในก็ เอาไว้ค่อยติดตามทีหลังแล้วกันดูดิครับคือแบบเก่าจริงไงอยากย่ายฮะดูดินี่คือแบบกำลังทำงานอยู่แต่มันก็พอ stream ได้นะที่ทุกคนเห็นผม live stream อยู่ก็เพราะว่าผมเอาเครื่องนี้เนี่ยเอามาไว้ live stream นี่เองเพราะว่ามันยังพอ live stream ไหวนี่ครับนี่ก็เป็นกล้องที่ผมใช้ในการไลฟ์แล้วก็ไฟตัวนี้นะครับนี่อุปกรณ์ผมก็มีประมาณนี้ครับแป้นพิมพ์ก็กากๆครับที่จริงมีตัวดีอยู่แต่เอาไว้ อีกเครื่องหนึ่งก็คือเครื่องประจำตัวนี้ก็เป็น capture card ครับที่ทุกคนได้เห็นผมไลฟ์สดนะตัวนี้เป็น Razer Ripsaw เมาส์ก็เป็นเรื่องของ Zowie ครับเนี่ยนี่ก็เป็นคอมพิวเตอร์สำรองของผมนะแต่ ช่วงที่ผมไม่ได้ตัดคลิปเนี่ยต้องบอกว่าขออภัยทุกคนด้วยนะครับหรืออาจลงคลิปช้านิดหน่อยเพราะว่าผมเนี่ยต้องได้ไปอัดคลิป หรือไปตัดคลิปเนี่ยใน iPad ซะส่วนใหญ่นี่เองนะและมันอาจจะทำให้งานคุณภาพออกมาไม่ดีมากต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับทุกคนอย่างก็ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับคอมผมเนี่ยอาจจะไปซ่อมในช่วงของกลางเดือนหน้านะครับเพราะว่ายังรอเรื่องของงบประมาณอยู่นะฮะ นี่ครับผมจะพาไปดูเรื่องคอมพิวเตอร์เก่าของผมนะตอนนี้คือสเปคมันค่อนข้างแรงอยู่ครับแต่คือมันมีปัญหาตรงที่ มันพังครับ คือผมตัดต่อมันหนักเกินไปหน่อยคือมันต้องอัปเกรดนะนี่นี่เป็นคอมที่ผมเคยพังลูกแล้วครับตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบ ไล่ลมนะฮะปล่อยปล่อยปกติมันจะมีกระจกปิดเนี่ยทุกคนเห็นเวลาคอมพิวเตอร์ไหมครับมันจะมีกระจกปิดนี่ฮะนี่จะเป็นพวกน็อตอะไรผมแกะออกเนี่ยคอมเครื่องนี้ก็จะสเปคแรงนิดหน่อยและจอนี่ก็เป็นจอ Acer ครับนี่เรายกออกมาไว้เลยหูฟังที่ผมใช้ก็เป็นตัว HyperX ธรรมดา เนี่ยแล้วก็แป้นพิมพ์ Razer นี่เองนะครับทุกคน นี่ก็เป็นคอมที่ผมใช้ตัดต่อประจำนะทุกคนต้องบอกว่าเนี่ยครับเหตุผลที่ผมลงคลิปช้าหรือ stream อาจจะมีปัญหาแบบหน่วงบ้างในบางครั้งก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าคอมหลักที่ผมใช้อยู่ตรงเนี้ย มันพังนั่นเองนะทุกคนแอบเสียดายอยู่เหมือนกันครับโอ้ ฮะผมจะมารีวิวนะอ้าว อ๋อมทำไรอ่ะ
เล่นเกม
เกมอะไร
เกมบิน
เนี่ยคือนั่นแหละครับช่วงนี้คอมผมพังอยู่ผมอาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรเยอะครับอ๋อมเล่นเกมอะไรอยู่อ่ะขอดูหน่อย
เกม ใน พับจีนิวสเตท
ไปเกมอะไรอ่ะ ชื่อเกมอะไร
เกมบิน
เกมบิน
อืม
อ๋อ ก็คือเป็นเกมที่เป็นอีเวนต์เข้าใหม่ Glider New State ใช่ไหม
อืม
โอ้โห นี่ทำระยะไกลได้แค่ไหนละ
เพิ่งร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบเองเหรอ เอางี้
มันมาใหม่
เตงอยากได้ตังค์ไหม
ทำไมอ่ะ
เขามี challenge ให้เธอ สนใจไหม
สนใจ
เราเล่นกันคนละสามรอบ ก็คือมีทั้งหมดสามชีวิต ใครเนี่ย ในระยะสามชีวิตเนี่ย ใครไปไกลที่สุด เอาตังค์มาเลยหนึ่งพันบาท
มันเล่นยากเลยดิมันเพิ่งมาด้วย
อ๋อ เป็นเกมมาใหม่ใช่ไหม เป็นเกมซ้อนเกมอยู่ใน New State ด้วย ถูกต้องไหม
ถูก
โอเค นั่นแหละ เขามี challenge ให้เตง เตงไหวไหม
ไหว
สู้ไหม
ไหว
อยากได้ไหมตังค์หนึ่งพันบาท
ไหว
โอเค นี่คือ warm ผมปล่อยให้ซ้อม warm หมดเลยแล้วกันนะ นี่ฮะ นี่คือน้องอ๋อมกำลัง warm อยู่นี่ไง เชด skill skill การโดด <laughs> ตายอีกแล้ว นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม challenge กันดีกว่าว่าสามชีวิตเนี่ย ใครที่ไปไกลกว่ากันเนี่ย รับตังค์ไปเลยหนึ่งพันบาท
หนึ่งหมื่น
โอ้โหหนึ่งพันก็พอ ช่วงนี้ตังค์ไม่ค่อยมี ถ้ามีนี่ไปซ่อมคอมอัปเกรดละ โอเคไหม
อืม
โอเค เรามาแข่งกัน ไปดูกันครับ โอเคครับทุกคน ต้องบอกว่าผมจะให้น้องอ๋อมนะ ไปเล่นก่อน ก็คือน้องอ๋อมจะมีทั้งหมดสามชีวิต ถ้าอ๋อมเนี่ยทำระยะได้ไกลมากกว่าผมนะครับ อ๋อมจะรับตังค์ไปเลย หนึ่งพันบาททันที โอเคไหม
โอเค
มา มาเริ่มกันนะว่าอ๋อมจะไปได้ไกลขนาดไหนกับเกม Glider Run นะครับ
กดเลยนะ
เริ่มไปเลย โอ้โห สาวยับ
อย่าเพิ่งหู
นี่ต้องบอกว่าเป็น step ที่ดีนะ ได้ไปแล้วหนึ่งร้อยเมตร เอ้า
<laughs> อย่าพูด
เกมเพิ่งเริ่มตายแล้วเหรอ
ยังไม่ไปไหนเลยร้องหู
หู
โอ้
เอาเหลืออีกหนึ่งชีวิตเท่านั้น
เธอ
เพ่งสมาธิ นายก็เป็นได้นะ ขี้ขา เฮ้ย เฮ้ย ชีวิตสุดท้ายเอาว่ะ
อุ้ ยสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นนะ ต้องว่าตรงนี้เนี่ย อ๋อมทำได้เพียงแค่สองร้อยห้าสิบเมตร เดี๋ยวมารอดูผมกันนะว่าผมเนี่ยจะทำได้ไกลแค่ไหนนะครับทุกคน โอเคครับ มารอลุ้นกัน อ่ารอบนี้เป็นรอบผมนะครับ นี่คือชีวิตแรกของผม ผมก็ชิวๆก่อน เฮ้ย ไอ้เหี้ย เพียงแค่เก้าสิบสามเมตรเองเหรอ มามามา เกมที่สองนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ ถ้าเรามีเพื่อนภายในเกมเนี่ย ต้องบอกว่ามันจะโชว์อันดับนะครับ ตรงนี้ผมได้อยู่ที่อันดับแปด สังเกตตรงนี้นะ เห็นไหม โอเคครับ ผมจะกดเริ่มต่อในเกมที่สองกับเกม Glider Run ต้องบอกว่าเป็นเกมที่เอ้า
นี่ตึงเกินตึงเกินตึงเกิน
เฮ้ย อะไรอ่ะทำไมมันจบเกมยังอ่ะนี่มันหัวร้อนกว่าลงแรงอีกนะ ทุกคนครับผมเหลือชีวิตสุดท้ายเท่านั้น อะไรวะเนี่ยอ๋อมเพียงแค่สองร้อยห้าสิบจะทำได้ระยะไกลกว่าผมอีก เพื่อนๆนะฮะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ช่วยคอมเมนต์ให้รู้หน่อยนะว่าทุกคนเนี่ยไปได้ไกลแค่ไหนนะครับผมเหลือชีวิตสุดท้ายแล้วเฮ้ยมันหัวร้อนกว่าลงแรงอีกอะอะไรวะเนี่ย เอาว่ะเอาว่ะ
ชีวิตสุดท้าย
อย่าเอา
ชนะ
เอา เอา อะไรอ่ะโอ้ทุกคนครับ โอ้ผมแพ้แล้วอ่ะเฮ้ย โอ้ นี่นะสำหรับน้องๆหนูๆคนไหนที่อยากจะเล่นบ้างนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าไปเล่นตรงไหนนะทุกคนเห็นที่คำว่าอไหมครับกดเข้าไปที่คำว่าอ นี่ครับแล้วมันจะมีขึ้นหัวข้อแรกแล้วนะ GRIDER GAME GRIDER Run นะนี่ หัวข้อแรกตรงนี้นะแล้วจะมีพ่อหนุ่มหมวกสามตรงนี้บอกว่าพร้อมที่จะเล่นหรือเปล่าให้กด game play game start เข้าไปเลยและนี่ฮะทุกคนก็จะเด้งเข้าสู่หน้าตาเกม Glider Run นะฮะแล้วเพียงแค่ทุกท่านนะเข้าเกมมาก็กด run เลยตรงนี้ครับเพียงแค่เท่านี้นะทุกท่านก็สามารถมาร่วมสนุกนะกับความสนุกของ GRIDER GAME ได้นะจุดจุดนี้นะสามารถชวนเพื่อนๆนะครับมาแข่งกันใน GRIDER GAME ได้นะครับตรงนี้เนี่ยฮะเพียงแค่เท่านี้ทุกท่านก็จะได้เพลิดเพลินนะครับกับ GRIDER GAME อันสุดมันนั่นเองโอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจนะในการทำคลิปต่อๆไปของผมนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะ phetswiptv ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ